กูไม่ได้จะบอกซุปกับสตูน่ะมันเป็นเครื่องดื่ม ซุปกับสตูไม่ใช่เครื่องดื่มพูดอะไรมั่วซั่ว ฟังกูนะมันเป็นเครื่องดื่มมึงไม่เคยเห็นซุปใส่แก้วหรือยังไง การที่มึงเอาซุปใส่ลงไปในแก้วน่ะไม่ได้ทำให้มันกลายเป็นเครื่องดื่มซะหน่อย มึงผิดแล้วเอ็ดจี้มันเป็นของเหลวมึงกลืนได้โดยไม่ต้องเคี้ยว และนั่นทำให้กลายเป็นเครื่องดื่มยังไงล่ะ พูดอะไรปัญญาอ่อนนี่มึงไม่เคยแดกสตูสินะมันก็ต้องมีก้อนเนื้อก้อนผักด้วยสิเอ้ยไม่กูหมายถึงแค่ตัวน้ำซุปต่างหากไม่ใช่พวกก้อนเนื้อก้อนผักสิ มึงฟังกูนะคนบ้าอะไรมาดื่มซุปวะแกฟังก็แปลกแล้วเวลาพูดนะต้องพูดว่ากูจะกินซุป กูขอดื่มน้ำซุปกระดูกมาแล้วมามีนงหน่อยดิ ฟังแล้วมันแปลกตรงไหนวะ เฮ้ยไม่ฟังไงก็ไม่ขึ้นเว้ย
ช้าก่อน แล้วซอสล่ะเป็นเครื่องดื่มไหม
เฮ้ยซอสมันมาจากไหนวะพวกกูกำลังเถียงกันเรื่องอื่นอยู่นะเว้ย ซอสไม่ใช่เครื่องดื่มเพราะมึงต้องจิ้มกับอะไรสักอย่าง แต่มึงกินซุปเปล่าๆได้ และมึงคงไม่กินซอสเปล่าๆหรอก
Objection! เสียใจด้วยนะแต่ฉันกิน ซอสมะเขือเทศ KFC อร่อยจะตาย
เรื่องของมึงสิวะ
Objection! แล้วแกสั่งซุปหรือสตูในคาเฟ่ได้ไหมล่ะ ไม่น่าได้นะ ถึงสั่งได้ก็ไม่มีทางที่จะอยู่ในหมวดหมู่เครื่องดื่มในเมนูหรอก
ก็พวกคาเฟ่แม่งป๊อตไง
อี ซุปมันมีไว้กินเลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว
อย่าไปเถียงกับไอ้ปัญญาอ่อนนั่นเลยจะดีกว่า
ไม่ เราต้องทำให้ไอ้กรวกนี่รู้ว่าสิ่งที่มันพูดน่ะผิด
เออก็ได้วะ พวกมึงอาจจะบอกว่าพวกซุปหรือสตูไม่ใช่เครื่องดื่มเพราะมันมีอะไรก้อนๆที่ไม่สามารถกระดกหรือกลืนได้ถูกต้องไหม น้ำเปล่าที่ใส่น้ำแข็งก็ไม่ต่างกันหรอกมันก็มีน้ำแข็งไงที่มึงกลืนแดกไม่ได้ แม่งยังเป็นเครื่องดื่มได้เลยเพราะฉะนั้นซุปกับสตูน่ะเป็นเครื่องดื่ม
Objection! ใครบอกน้ำแข็งกลืนแดกไม่ได้ ฉันยังกลืนน้ำแข็งหลอดมันทั้งก้อนและติดคอนอนร้องไห้อยู่เลย และพวกซุปกับสตูมันเป็นการ combo ของอาหารเข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นซุปเป็นอาหารจ้ะ
ก็พวกมิลเชคกับโปรตีนเชคไง พวกนั้นก็เป็นการ combo กันของอาหารแต่มันก็ยังเป็นเครื่องดื่ม มึงเศร้าเว้าแล้วฟังกูนะอันที่มึง combo นะไม่ใช่อาหารเสมอไปบางทีมันก็มี mix เครื่องดื่มอย่างเดียวและอีกอย่างที่พวกมิลเชคเป็นเครื่องดื่มก็เพราะมันถูกจงใจปั่นให้เป็นเครื่องดื่มมันเป็น common sense เลยไม่ใช่หรือไง และแกเคยบอกว่าอะไรนะน้ำที่ใส่น้ำแข็งโง่ชะมัด น้ำแข็งก็ส่วนน้ำแข็งสิวะมีแค่น้ำเท่านั้นที่เป็นเครื่องดื่มเฮ้ย จบคดีซุปไม่มีทางเป็นเครื่องดื่มถ้าเป็นน้ำซุปแล้วก็เปลือยได้อยู่หรอก แต่ถ้าซุปเฉยๆมีผักมีเนื้อ <laughs> ไม่มีทางหรอกไอ้เวร เฮ้ยอย่าพึ่งสิวะกูยังเถียงไม่จบ
Objection!
เลิกบ้าได้แล้ว แกคิดว่าแกเข้าห้างแล้วจะเจอซุปอยู่ในโซนเครื่องดื่มหรือยังไง
ก็พวกห้างสรรพสินค้าแม่งป๊อตไง
ในเมื่อมันมาขนาดนี้แล้วขอถามอะไรหน่อยสิ เกรวี่เป็นเครื่องดื่มหรือเปล่า
<laughs> ไม่เพราะมันเป็นซอสไง มันต้องกินคู่กับอะไรสักอย่าง แต่ถ้ามีแต่เกรวี่แบบเกรวี่อย่างเดียวเลยแล้วมึงคิดที่จะดื่ม มันก็เป็นเครื่องดื่มได้ไง
อะไรเนี่ย เกรวี่เนี่ยนะเครื่องดื่ม นี่นายยังสติดีอยู่หรือเปล่า
ไปหาจิตแพทย์เถอะนะกูขอร้องละเฮ้ยถ้ามีเกรวี่อย่างเดียวแบบไม่มีมันบดมันก็เป็นเครื่องดื่มได้ ถ้ามันเป็นของเหลวแล้วมึงไม่เคี้ยว มันก็จะเป็นเครื่องดื่ม
Objection! ซุปมันคืออาหารเข้าใจไหมแกจะกลืนและกระดกเป็นเครื่องดื่มเลยหรือไง
แม่นแล้ว
ถ้าเป็นซุปใสๆเป็นเครื่องดื่มก็ได้ แต่ถ้าเป็นซุปแบบครีมๆแล้วก็พวกนั้นน่ะคืออาหาร
แต่มันกระดกเหมือนน้ำได้ ซุปครีมๆก็มีความหนาแน่นพอๆกับโปรตีนเชคนั่นแหละ
แล้วถ้าฉันกระดกข้าวที่ใส่แก้วมันจะกลายเป็นเครื่องดื่มหรือไงฮะ
ไม่เพราะมึงต้องเคี้ยวยังไงล่ะ
ไม่ ถ้าฉันกระดกข้าวกรอกปาก
เฮ้ย มันไม่ใช่ของเหลวไง
และด้วยตรรกะแสนด้อยปัญญาของแก แกก็ต้องเคี้ยวส่วนที่เป็นก้อนที่อยู่ในซุปหรือสตูสิ
มันโบแมนน้ำที่ใส่น้ำแข็งมาเป็นเครื่องดื่มงั้นกูต้องเคี้ยวน้ำแข็งด้วยหรือไงถึงมันจะเคี้ยวได้ก็เหอะ
น้ำแข็งมันไม่นับเป็นเครื่องดื่มไง นี่ฉันกำลังเริ่มหมดความอดทนแล้วนะ
มันไม่ใช่แบบนั้น
โถ่ยทำไมไม่ยอมเข้าใจสักทีวะไอ้ควาย
ช้าก่อน เอาอย่างนี้แล้วกัน ให้ซุปเป็นได้ทั้งอาหารและเครื่องดื่มแล้วแต่ชนิดของมันอีกที พวกมึงจะได้เลิกตีกันสักทีจบนะ
โอเค มีเหตุผล
เออกูยอมก็ได้วะ แต่เดี๋ยวก่อน มึงกับกูน่ะยังต้องสู้กันต่อ เอ้ยอะไรของแกวะสู้อะไรก่อน สู้กันในชั้นศาลไงล่ะ ก็ให้มันมาดิวะ นี่แน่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  โอ้ หมัดเคลี้ยงควาย มึงดูละครเยอะไปปะเนี่ยดูมาเยอะตอนเด็กอะฮะ